เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เราต้องมารู้กันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเอง เท่ากับปัจจุบันนะครับ ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ ในกรณีจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเป็นบำนาญชราภาพอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน จ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยตัวอย่างวิธีการคำนวณนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ เช่น ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ นะครับ เราก็หาส่วนเกินก่อนเลยโดยการนะครับ เอา สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม นะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ นะครับ เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะ เงินบำนาญตัวนี้นั่นเองนะครับ ได้ทุกๆเดือนเลย ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวนเงิน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ เอา สามสิบ ตั้งนะครับ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่ได้อยู่แล้ว บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ สี่พันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่น สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า ปีนะครับ เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกินนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สองพันแปดร้อยสิบสาม บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ สองพันสี่สิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิตนะ เพราะว่า สิบห้า ปีเป๊ะๆก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณได้เลยนะครับ อ่ะ ตารางนี้นะครับ เป็นตารางในกรณีที่เราส่งบำนาญนะครับ ประกันสังคมนะครับ ปีอื่นๆ อย่างเช่นส่ง สามสิบห้า ปีได้ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท ส่ง สามสิบสี่ ปีได้ สี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้ สี่พันแปดร้อยแปด บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้ สี่พันหกร้อยห้าสิบห้า บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ได้เงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยหนึ่ง บาท ส่ง สามสิบ ปีได้เงินบำนาญ สี่พันสามร้อยสี่สิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ สี่พันสี่สิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้เงินบำนาญ สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้เงินบำนาญ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปีได้เงินบำนาญ สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้เงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้เงินบำนาญ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีนะครับ ได้รับเงินบำนาญ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบ ปีได้เงินบำนาญ สองพันแปดร้อยสิบสาม บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้เงินบำนาญ สองพันหกร้อยหกสิบ บาท ส่ง สิบแปด ปีได้เงินบำนาญ สองพันห้าร้อยหก บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้เงินบำนาญ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม บาท ส่ง สิบหก ปีได้เงินบำนาญ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่ง สิบห้า ปีนะครับ ได้รับเงินบำนาญ สองพันสี่สิบหก บาทนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ